ที่มาของฉายาฤาษีนี่
ฤาษีกะละเวก
โอ้เป็นมักดีดพิณ
นักดีดพิณเรามักม่วน
เป็นจังไดบัดนี้หลังจากได้ฉายาฤาษีกาละเวกมาแล้วนี่เป็นจังไดคือได้มาปล่อยเลขปล่อยเบอร์ถือต่อติดกันมาหลายๆงวดมานี่
ผมก็สิบอกแต่ที่แรกเด้อผมมีวิชาผีบอกกับปู่เราบอกกัน
วิชาผีบอกนี่บอกเลขนี่บ่
บอกเลขเนี่ยบอกทุกอย่างวิชาอาคมวิชาสวดวิชาว่าเราก็บอกบัดนี้
โอ้
มองไปบวชเราก็บอกไปบวชวัดหนองไผ่วันเด้อลูกหลาน
โอ้เพิ่นบอกฮ้อนมองไปบวช
บุญเล่จงผมยาวไว้จงหนวดจงเข้าไว้แล้วว่าน่ะ
โอ้
มานี่มันสิบกพร่องอยู่หม่องนึงคือเฮาบ่มีค่าค่ายค่าค่าย30,000ครูบาอาจารย์เฮาสิเอานำพุ่นน่ะ
ค่าค่าย
ค่าค่าย
ค่ายหยังนี่คือ 30,000 พุ่น
ค่ายนี่คือจังเพิ่นสิครอบบอกพุ่นแล้วมาเอาเข้าพี่โดยตรงเลยเฮาก็สิเฮ็ดหยังได้ ปู่ก็สิลงมาซื้อเฮาโดยตรงได้เดี๋ยวนี้เฮาเฮ็ดบ่เต็มร้อยปานใดดิ
โอ้ยังบ่เต็มร้อยปานใด
คือยังเฮาบ่ได้เอาค่าค่ายมา
บ่
อันละคล้ายๆว่าองค์เทพก็อยู่นำเฮาประจำล่ะเดี๋ยวนี้
เพิ่นสิมาประจำอยู่นี่เลย
เพิ่นสิมาประจำมันก็อยู่นำเฮาล่ะเพราะว่าเฮาก็ฝากร่างไว้ให้เพิ่นแล้ว ร่างเดียวกับเราแล้วนะ จังว่าเฮาก็เลยมีสิทธิ์เว้าอิหยังอิหยังได้เฮาก็เบิ่งแยงดูแล
โอ้
อยู่ในนี้
ฤาษีกาละเวกนี่เนาะ
ฤาษีกาละเวก
บัดนี้ที่ไปที่มาไอ้ตัวเลขบัดนี้เฮามาเว้าย้อนมาฮอดตอนนี้โลดบัดนี้มันค่อยบ่ยาวเนาะ
เออเอา
เข้ามาตั้งแต่งวดใดมาครับพ่อฤาษีครับ
เว้าพื้นเขานี่มันก็มาตลอดนั่นล่ะแต่ว่าที่ว่าเขานี่เฮาสิอวยหัวอวยหางเท่านั้นเด้อ
โอ้
นี่เส้นจังหวัดนี่
เอาโชว์โชว์หยิบหยิบโชว์
มันว่าได้ตีลังกาหลังสองเที่ยพี่น้องเอ้ยก็บอกไปเนาะ
เดี๋ยวผมสิซูมเข้าไปเด้อบัดนี้
พ่อจับนิ่งๆเลย
จับนิ่งๆเด้อ
ตีลังกาหลังสองเที่ยเด้อพี่น้องเด้อ
เริ่ม เริ่มจากงวดใดมีจักงวดเริ่มจากงวดใดมาครับ
นี่มันสิมีอยู่สี่งวด
เริ่มจากงวดไอ้หลังๆไปพุ่นเลย
มันสิมีอยู่สี่งวด
เอา
1 มิถุนา เราก็บอกคือไปนอนอยู่บ้านเลขที่
เอาเจ้าสมมุติว่า 1 มิถุนา
เออ 24/3 เด้อ ก็นอน
ถือทั้งพี่นะครับ ถือทั้งเก่าพี่ เอฟซีเฮาสิได้เบิ่งชัดเจนเข้าใจ เอาสมมุติว่าจังงวดนี้บัดนี้
นี่เอาที่ผ่านมาเนาะ
เอาได้มาจังไดงวดนี้อธิบายให้เอฟซีเฮาฟัง
โอ้งวดนี้บ่
เออ นี่
โอ้ ทุก
ได้มาจังไดเพิ่นให้จังได
ความฝันมีคำตอบให้ครับ จับตรงๆนะ คือยังความฝันที่อยู่นี่เด้อ
ครับ ครับ เอา
ฝันนี่ก็ฝันเห็นนั่นเทพ ฝันเห็นนั่นลูกเทพ อันลูกพระเจ้าอยู่หัวท่านอ้วนแหม
โอ้ โอ้ ครับ ครับ
นี่ท่านอ้วน ท่านอ้วนเนาะ
ครับ
ผู้เราอ้วนๆ เรามาบวชนะ
ครับ
นี่ฝันเห็นเรา นี่ก็เลย เราก็เป็นผู้ใหญ่แน่ ก็เลยเราสิมีอยู่หลักนี่ แต่ว่าส่วนนี้มันบ่เข้าดิ มันบ่เข้าส่วนพี่ เด็ก นี่เรามาย้ำให้บักหลาเอ้ย ปลาแดกสองไหเด้อ ส่วนออก 52 กับ 20 นั่นน่ะ ปลาแดกสองไห
เออ เพิ่นว่าน่ะ
เออ เราบอกปัญหานี้ เราบ่ให้เลขเป็นตัวดิ นี่ เรามาย้ำให้ปลาแดกสองไหก็ออก 50 กับ 352กับ20 02 2เนี่ย
อืม
เมื่อสุดท้าย
อืม
ที่เรามาย้ำในงวดนี้
อืมเอา
วันที่หนึ่ง
งวดต่อไปบัดนี้
มา16ที่บาทเห็นบ่
อืม
16มิถุนาเดี๋ยวนี้เด้อเนาะ
อืมเอา
นี่ ต่อมา16มิถุนา
อืม
บาลีก็เลยมาฝันว่าได้ตีลังกาหลังสองเทีย
ฝันน่ะ
ฝัน ก็บอกพี่บอกน้องเขาที่นี่ความฝันนะมาได้ตีลังกาหลังสองเทียอันนี้มันเราจะแยกบนแยกล่างความที่
อืม
มันจะออก0660นี่มันจะเข้าตัวนี้ บน
อืม
อันนี้ออกล่างก็คือจัง 292ตีลังกาหลังสองเทีย
โอ้
มาออก92นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยย้ำให้พี่น้องเฮา
อืม
392นี่
อืม
สามคันอยากได้สามตัวก็เอาหาใส่ก็เลยกอดข้อกันไว้สิเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้โอ้ อืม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 
โพดบอกพี่บอกน้องเฮา
อืมเอา
นี่ บ้านนี่ก็มา หนึ่ง โอ้อันนี้งวดนี้เนี่ยงวดที่ได้ปล่อยเป็นงวดนี้
เออ
งวดนี้บ้าน
เออ
กรกฎานี่ ฝันน้ำไม่สาวพิมพ์พาดกีดินอยู่
อืม
โอ้ยให้เลี้ยงที่จะตีไหนเนาะอีพ่อเอ้ยว่าซั่นบ่ว่าสิตีให้แล้วว่าน่ะ
เออ
ขี้ดินเป็นเก้าไม่สาวเป็นหนึ่ง
น่ะ
918เสี่ยวเลยแล้วบอกผมก็บอกพี่น้องเฮาโพดบอกพี่บอกน้องเฮาเบิด
เออ เออ
ทั่วอาณาจักรนี่ล่ะผมก็โพดบอกแล้วก็มีหลักฐานก็มีอยู่ในโทรศัพท์ผมน่ะผมก็โพดบอก
เออ ครับ
มันก็เลยออก91มานี่เลขลอตเตอรี่ก็เลยออก918 เสี่ยวเลยแล้วว่าน่ะ
โอ้ อืมอืม
พอที่ตีให้ ขีดพื้นแผ่นดินเป็นเก้าไม่สาวเป็นหนึ่ง918เสี่ยวเลยล่างแล้วว่า
โอ้เพิ่นว่าน่ะ
เขาคักเด้ เนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
ผมเลยมาสวดมาสวดมาสวดนี่อันใดอันใดมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเวลานั้นก็เก่งกล้าขึ้นเรื่อยๆมานี่
ครับ
ตัวนี้นี่บอกพี่บอกน้องเขาหาที่ที่หาย่ำตัวนี้ล่ะแต่ว่ามันออก6 4บ่ตัวนี้
อืมอืม
มันบ่เข้าตัวนี้แต่ว่าก็คือว่าใกล้เคียงอยู่
อืม
มันก็เลยมาเข้าตัวนี้เต็มๆเลย
โอ้เอาบัดนี้
มา
บัดนี้งวดล่าสุดวันหนึ่งหั่น
อันนี้
งวดล่าสุดวันหนึ่งหั่นบัดนี้
ว่าล่าสุดเรื่องนั้น
อืม
อันนี้ว่าล่าสุดเรื่องนั้นเท่านี้เนาะ
เอา
16เขาเตรียมมาเนี่ย ความฝันนี่ฝันว่า เนี่ยเขียนในความนี่
เออเอาฝัน
ว่าได้ขึ้นต้นไม้หมาอะไร
เออ
หมากับหมาสองตัวไรน่ะศูนย์ในหมาหลายก็เลยขึ้นต้นไม้
อะไร
ไม่ยิ่งผู้ใดคนยุ่งเงาไม้น่ะเนี่ย
มันบ่แม่นศูนย์ดอกมันบ่แม่นศูนย์นี่ความหมายเฮาย้านหมาเฮาค่อยขึ้นไปดิสิบ่ศูนย์ให้หมาขึ้นต้นไม้จังได
อะไร ย่านมันไล่แล้วศูนย์เนี่ยมันก็น่าจะขึ้นไปศูนย์นั้นต้นไม้ธรรมชาติมันเปลี่ยน
บ่ บ่
จากผมน้ำเป็นหานผมมันเป็นหกมันออก6 4 4 6มันมาตัวนี้มา
โอ้
เนี่ยมันออกกัน6 6 6 2 กับ4
อืม
2 2 4นี่ละ
อืม
ไล่หมาศูนย์ไล่มันก็น่าสั่นตัวลงมาใส่หมาทั้งปลายไม้หมากับหมาสองตัว
โดดลงมาใส่หมาอีก
โดดมาใส่หมาที่เหยียบคอมันพอดีกว่าว่าจะมันตายเลยหมานี่
เกิดว่า
โดดลงมาไม่ยิ่งผู้นึงยืนอยู่เงาไม้ก็เลยมี4แล้วก็เลยมี2
อืม โอ้
บานี่ตัวนี้บานี่เราว่านี่เรียกฟันนี่ ไปไม่ได้กำกบ กำกบ
กำกบจับจับจับ
กบกำกบ กบก็ตำเงินสองมือพอดีกำพี่น้องเอ้ยกำกบเด้อซั่นดอก
อืม
กบเรามาบอกมื้อสุดท้ายบักหลาเอ้ยกบเนี่ย อวยหัวมันลงเด้อว่าซั่น
อืม
เมื่อเรียกสิบอกเลยมาบอกงูอยู่นี่ล่ะ
โอ้
โพดบอกงูอีกพี่น้องเอ้ยเนี่ยอวยหัวมันลงเด้อปู่บอก เขาว่าตะกบกบ ว่าตะเก้ามันเป็นหกแล้วเด้อว่าซั่นเนี่ย
อืม
6226เอาเลยว่าเนี่ยโอ้ยเราก็บ่ได้นั่นที่ล่ะบ่ได้บังก็ตะกี้นะ
อืมอืมอืม
ตะกี้เขาก็บ่ได้กินเขาก็บ่ได้
ครับ
อันนั้นนะก็ทุกมื้อนี้ เขาของไหนก็ได้จังซั่นอยู่บอกแยกบนแยกล่างให้แน่เด้ออีพ่อเราก็แยกให้เด้ นี่ล่ะเราก็แยกให้ ยังว่าโอ้ยอยากเฮ็ดอยากสร้างบ่จังซี่ ตกฮอดวางว่าข้าวจะเฮ็ดได้สร้างแล้วบ่คือยังอันเด็กก็คือยังนำเขาว่าไปหาเอฟ
โอ้เริ่มเข้าที่เข้าที่เข้าให้ว่าเริ่มเข้าจังเข้าแม่นบ่
หา FC กันนะว่าซั่น
อืม
หา FC กันนะว่าซั่น
อ้าว
ก็เลยผมเขียนบุญพารวยใส่ข้างเถียงหน้ามาเจอไว้ตั้งแต่3 ปีขึ้นหลังว่าซั่นเนาะเราว่ากันเนาะ
ครับครับ
ขึ้นพ่อก็เลยว่าโทรไปก็ไล่ลาวโทรศัพท์มาดูว่าซั่น
อืม รับจบเจียติ
ญาติดอกมันย้ายไปย้ายไปโลกาข่อยเอารถไว้ข่อยไปหา
อืม
FC มาถ่ายเลข
อืม
กูซั่นเนาะ ได้โทรไปหาบุญพารวยร้องกันนะอีหลายว่าซั่น
อ้าวบัดนี้มาเบิ่งงวดนี้
นี่ บาดนี้เราให้ต้องงวดต้องงวดต้องงวดเอาดิ
งวดนี้ที่ 1 สิงหา อา
ความฝันความนี่บาดนี้เด้อ
ฝันว่าจังไดงวดนี้
วันว่าคนอยู่ในบ้านแหละยิงไก่ป่าอยู่ทั้งฝุ่นกว่าไผ
วิ่งไก่ป่าอยู่เทิงป่าไผ่
ยิงไก่ป่า ไก่ป่าตัวนั้นก็ถือปืนแล้วเนี่ย
อา
แต่ว่ามันบ่ถูกค้อน ยืนโยกโยงเสียทั้งค้อนพุ่น้อ่ะ
โอ ให้ว่าถูกบ่ทันจัง
ถือ ก็ซ้ำตายพุ่นละ
อาๆๆ
เนี่ย บาดนี้ผู้เพิ่นยิงนั่นเพิ่นละอุ้มหมา อุ้มหมา หมาเพิ่นละดมไก่ อยู่สูดๆที่แต่ว่าไก่ง่อยทั้งค้อนนี่
โอ
นั่น้ล่ะ ผู้เพิ่นยิงมันลุงเพ่ง คนในบ้านล่ะยิงไก่ป่ายิงก็ยิงไปทั้งก่อไผ่
ครับๆ อืม
ยิงไปทั้งก่อไผ่ นี่ล่ะจังว่าอันนี้มันก่อไผ่แต่ว่าเราบ่มีปืนนี่บ่เห็นปืน
อ้าว โอ้บ่เห็นปืนแต่ว่าให้รู้จักว่ายิง
รู้จักว่ายิงรู้จักว่าถ้าเราวัน มองเล่าปืนลูกปืนเรานี่ซื้ออ่านลาดไปหาไก่ป่าพุ่น้ไก่ป่านี่ก็ว่าตายแล้ว
โอ อ้าวบัดนี้แปลปัญหาบัดนี้
มานี่เลยมีแม่ยิงผู้หนึ่ง
โอ้มีแม่ยิงอีก
มาอุ้มมาไก่น่ะนี่มีแม่ยิงผู้หนึ่งที่
คืออ้าวไก่บ่ตกเฮ็ดจั่งใดอุ้มเอาจั่งใด
จักเอามาแต่ไสเราอุ้มเอาอุ้มตัวนั้นล่ะ
โอ้อุ้มเอาตัวอยู่เทิงหั้นน่ะ
มาเอาท่านเราว่ามาเอาท่าน
อืม
สิไปต้มสุกินเราว่าน่ะ
โอ
ต้ม้สุกิน มันก็เลยมีสี่ไก่มันตายแล้วก็เลยมีศูนย์ก็เลยมี กอไผ่กับเก้าไก่กับเก้าผมกับน้ำหาอยู่เราเป็นหลักอยู่เราบ่ล่ะ
โอ้
ละ บานนี้มาล้างบานนี้
เดี๋ยวยังบ่เข้าใจในส่วนบนอยู่บัดนี้
ว่าเอาสวาสันตัว
อ้าวเออ
สวาอยู่ฟัง
น้ำเจ้านี่น้ำหาเนาะเก้าเป็นไก่
พอที่น้ำหาคันแม่นได้ขึ้นสูงนี่สิเป็นหก
อืม
นี่วิธีการเลข
ไก่เป็นเก้า
ไก่เป็นเก้า
ศูนย์มาใส่ศูนย์
คือว่าไก่มันตายแล้ว ก็เลยตีได้ศูนย์
ไก่ตายแล้ว ศูนย์
ไก่เนี่ยมันตายแล้ว
แล้วมาเอาแม่ยิงใส่เป็นสี่
เลยมาเอาไม่ยิ่งใส่มันมีไม่ยิ่งเราก็มีไก่เราก็มีผมนี่เป็นบ่ล่ะ
มันบ่มีดิรางวัลเลขสี่ตัวแหมมันมีแต่สามตัวตัวนี้เลขแหม
ว่าคือยังเลขอันนี้ เลขสี่ตัวนี่ผมนี่จับไปสามตัว
โอ้ แต่ว่ามาตีเป็นจุดเป็นจุดเป็นป๊อเป็นป๊อไปสักก่อน
ครับ อันนี้เขาต้องเขียนไว้ คือความฝันเขาฝันเห็นไก่ก็มีเก้า
ครับ ครับ ครับ
ไก่มันตายก็มีศูนย์
ครับ
มีแม่ยิ่งก็มีสี่
โอ
ผม้น้ำหาเป็นหลัก
ครับ
บาทนี้เขาสิมาจับบอกครูอยู่ในนี้
เอาจับบัดนี้เอาจับ
จับนี่เด้อบาทนี้เด้อเขามีจับให้คือยัง594 นี่ตัวนี้ล่ะ
594 ครับครับตัวแรก
บาทนี้ก็เลย590
ครับ590อยู่ไสคือบ่เขียน
590กับผมพอได้เขียนเพราะว่า
โอ้ให้ข้าเจ้านั่นให้ข้าเจ้าไปจับเอา
อะไรนี่อันนี้คือหลักเลขเขาดินี่ คือหลักเลขของเฮา อันนี้ผมได้เด้ออันนี้ไก่มันตายแล้วแต่มันบ่ตายหรอกมันยังยืนโยกไม่ได้ถือปืนนะ
เอ อครับครับครับ
มาในนี้มียิ่งผู้นึงอุ้มเอามาสิไปต้มสุกี้แล้วว่าน่ะ
ครับครับ
นั่นละ อันนี้มันบ่แม่นเฮาสิบอกสุดนี้เด้คือจังเฮาบอกในความฝันของเฮา
ครับครับ
ทุกตัวมันจะเป็นจังซั่นเบิด
อืม
เห็นว่าตัวนี้เห็นบ่นี่
อืม
ก็มีแม่ยิ่งคือกันกับหมาสองตัว
อืม
นี่ละมันสิเป็นคู่ของมันอยู่
โอ้โอ้เออเอาเข้าใจเข้าใจ
นี่ละเฮาก็เคยบอกมาจังซั่น บาดนี้เลขสองตัวนี่มันมีสามตัวบัดนี้ นี่มีสามตัว เขาก็มาจับเอาสองคู่เท่านั้น
อืม โอ้เข้าใจแล้วเอา
นั่นล่ะ
เอาบัดนี้ฝันว่าจังไดเลขรางคือเป็นเลขราง
บาดนี้ตัวนี้เด้อบาดนี้เด้อล่างเลยนี่มันบ่ได้จกปวก
ได้จกปวก จอมปลวกนี่ล่ะที่ปวกหมูสีบ้านเฮานี่ล่ะที่
เฮานี่ล่ะ เขาเจ้าช่วยไม้ไว้โกนกับโกนต่ำๆนี่โกนต่ำๆบาดนี้ไปจกจังซี่นะ
ปวกมันอยู่ตำแหน่งไหนของไม้
ปวกมันสิอยู่เพียงนี่ล่ะ
อยู่ในโกนไม้บ่
อยู่ในโกนไม้โกนกับโกนเตือนๆนึงหรอก
อืม โอ้
จกขึ้นมาก็มาเบิ่งโอ้ยปวกไตเต็มมืออยู่
อืม
จกออกมากับปวกกระเตเต็มมืออยู่ มันนี่เลี้ยวไปเหม็นพ่อตาที่พ่อเฒ่าบ้านนาไส้
พ่อเฒ่าเพิ่นยังบ่ตอนนี้
มันตายแล้ว
โอ้เพิ่นตายแล้ว
เราละนั่งยังย่อเว้ากับเด็กน้อยเอาเมียมเมียมอยู่กับฝันนี้เราซื่อดอก
อืม ครับ
แต่ว่าคันในความฝันนี่ถ้าฝันมานี่คัน คือเฮาตีแล้วคันฝันในความตายก็ยังเรียกคือมันอยู่มันตายแล้ว
โอ
สิเปรียบ้ไปจังซั่น
ครับครับ
เปรียบไปจังซั่นหรือ มันก็สิมีอันนี้ หรือมันก็สิมีอันนี้
ครับ
น้ำกลนมา
โอ้โอ้
มันเพราะมันตายไปแล้วมั้งล่ะ
ครับครับ
บานี้จกปวกนี่มือของผู้ขานี่ อันนี้ตัวปวกเนี่ย
สุปวกตีเป็นเจ็ด
จกอันนี้เป็นจ
โจกโอ้เป็นโจกเป็นโจก
กกะตีนี่จกนี่สิ
ว่ามันปวกขึ้นหนีจากซับพะย่างคักแน่แต่นี่
<laughs> พี่ปวกที่อยู่พี่
อืม
อันนี้ตัวจกก็นี่จก มือจกตรงพี่
โจกโจกเออเป็นโจกเป็นเจ็ด
จกเป็นเจ็ด
เออจับมันนะจับปวกจับเป็นเจ็ด
นั่นละ เขาก็ตีเอา
แปดนี่มาใส่บัน
แปดก็ได้น้ำปวกคือเก่า
ปวกกับแปดคือเรา
ปวกกับแปดคือเก่าจกกับเจ็ด มือกับห้ามันก็สิอยู่จัง้ที่ละเพราะเขาเคยตีมาจังที่
โอ เมื่อกะหา อืม
นี่ละคือเลขสามตัวนี่ว่าเขาจับคู่หรือโนแมนนี่เขาสิจับเอาสองตัวเท่านั้น
อืม
นี่เพราะว่าเขาเหลียวเห็นผู้เฒ่ามันบ่ละเขาจกอยู่เขาเหลียวเห็นผู้เฒ่า
ครับ
อันนี้ผู้เฒ่าเขาจก อันนี้มือเขาแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จับไปก็ได้ซ้ำนี่เท่านั้นนี่นะ เอฟที่วางเลยมันสิมีเขาพอจับอีกอยู่บ่
อืม ว้ายก็แล้วแต่ผู้ตีแล้วเนาะก็อยู่กับปู่ฤาษีนั่นตัวเนาะเฮ้อ
แล้วก็ เอฟที่จับเอา ละ
สิมาให้ FC ตีกันแล้วบ่ล้นแล้วเนาะ
ฝันว่าจกปวก ฝันว่าจกปวกบาดนี้ก็เลยบาดมาเสียงมึงอีพ่อเอ้ยเขาอีหลีบ่แม่นอีหลีบ่คันแม่นอีหลีก็ให้ฟันเกี่ยวของด้วย
อ๋อหลังจากได้เลขมาแล้วมาเสียง
คืนที่สองนี่
มาเสียงบัดนี้
พอดีเขาได้เราสิมาย้ำให้ดิ
โอ้โอ้เอาเพิ่นวางไหนบัดนี้วางไหน
สิมาย้ำให้ดิ ฝันว่าไปใส่ม่องได้ปลาหลายหลาย
นี่
ได้ปลาหลาย
นี่ที่เด็ดน่ะ
ปวดบ่หวาดบ่ไหวเลยปลาม่องบาดนี้
โอ
จัง้ว่าเมื่อที่สองมันเลยเอาเกียรนี่มาวิ่งให้หมู่เลยเป็นเลขวิ่งเลยเนี่ย
โอ้เห็นป่าในม่องมันติดมากมาย
เห็นปลาปวดบ่หวาดบ่ไหวปวดมากมายแต่ว่าปวดกับผู้เฒ่าคือเขาดิ
มหาศาล ก็เลยมั่นใจว่ามีเจ็ดมาเนี่ย
แต่ว่า ก็เลยมั่นใจว่ามีเกียรติมาเนี่ยเพราะว่าเขาปวดปลาบ่หวาดบ่ไหว
วิ่งเลย
ก็เลยวิ่งเกียรติเลยนี่เด้นี่
โอ้โธ่บ่แม่นธรรมดา
วิ่งไปเลย นี่แหละ คือเรามาย้ำให้ตัวนี้
คือ คืออยู่
มาย้ำให้ตัวนี้
คือ
เขาก็เลยวิ่งเกียรติในตัวเลย มาเมื่อคืนนี่คืนที่สามมาพอดีงูใหญ่อีกนี่
ฝันอีก เนี่ย
ก็คือว่าเจ็ดจังไดก็ต้องเข้า
ทำไมคือฝัน
งูใหญ่ย้อยห้าวต้นไม้พุ่นรวยไหลมาหา
ดีแท้ งูตีเป็นหยังบัดนี้
งูก็ตามธรรมดาก็ถือว่า โชคใหญ่ที่เขามาหาเฮานั่นล่ะ
ตีเป็นโชค
คือเลขเขาก็ถือว่าอยู่แล้วงูรวยไหลเขามาหาเฮาสินะก็ปูนี่ล่ะ
เป็นหยังก็ได้วงเจ็ดหาไว้นะ
นี่คือตัวเด่นแต่ว่าหันมาได้โพสต์บอกพี่บอกน้องหรอกในสุดนี้
โอ้ โอ้
บอกได้ซ้ำนี่กับซ้ำนี่ไปซื่อๆเด้
โอ้ยังบ่ได้โพสต์ตัวเด่น
มันบ่ได้โพสต์ตัวเด่นบัดนี้ก็สิมาลองซ้ำเขาซ้ำเขาก็สิมาวงกลมให้
ครับครับ ครับครับครับ
ก็สิได้โพสต์นี่เด้อพี่น้องเอ้ยตัวเด่นเด้อ
ครับ อืม
เดี๋ยวจากนั้นมาก็สิเป็นตัวรองเขาก็สิได้โพสต์บอกพี่บอกน้องเฮา
โอ้
ทางโทรศัพท์
เอาโอเคโอเครับทราบบัดนี้รับทราบ
ล่ะคือว่าเฮาสามตัวที่สิมาจับสามโมงนี้
ครับ
แต่ว่าก็เคยมีคือกันห่างๆก็มีดอกเขาว่าบนเป็นล่างล่างเป็นบนสับก็มีอยู่แต่ว่าในช่วงนี้นี่
ครับ
เป๊ะๆเลย
ในช่วงนี้
ในช่วงนี้ที่ผ่านมาล่ะ
อืม
อันว่าผมบอกเป็นว่าหยังกะแต่บ้านที่เมียงเพิ่นก็เห็นน้ำอยู่
เอาก็บ่ได้ว่าถูกผิดมันเป็นเรื่องธรรมดาเลขอย่าไปซีเรียส
เห็นน้ำก็โพดบอกพี่บอกน้องเฮา ผมก็ระวังที่ละ
บาดนี้ฮะบาดนี้สิเว้าสิถามนี่บัดนี้ ว่านี่มันบนมันเคยเป็นล่างบ่ล่างเคยเป็นบนบ่เป็นหยังคือได้แยกย่อยไว้ส่วนบนส่วนล่างซั่น
เคยเปลี่ยนอยู่ ว่าขอเน่าดิ ขอทั้งบนขอทั้งล่างขอทั้งลอตเตอรี่ขอทั้งสามอย่าง
อืม
เห็นบ่ขอลอตเตอรี่เราให้ลอตเตอรี่ชุด918นะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เขารัดท้ายเลยขายลอตเตอรี่เนี่ย
เออก็ลอตเตอรี่ตัวงวดนั่นนะ
บัดนี้เลขล่างก็91เราก็ให้พัก
อืม
แล้วแต่ว่านี่ มันสิลอกโค้งสุดท้ายอยู่เพราะว่า
โค้งสุดท้ายโทรไปหาผมเด้อ
ครับผมโค้งสุดท้ายนี่ เราจะย้ำให้
สิมาย้ำว่าตัวใดมันเน้นคักอีหลีน่ะ
สุดๆเลย นี่ เวลาเอ้ยมันว่ามันกบมันย่อหัวมันขึ้นหัวมันลงนี่เราสิวางสิรถ
โอ้คันมันสิเปลี่ยนหัวน่ะ
คันจะเปลี่ยนเนี่ยจะสิไปว่าแต่กบว่าแต่เก้าเก้าเลยก็ว่าหกเนี่ย
โอ้ โอ้อันเลขเก้าคู่กันเฮ็ดคือตากบตัวละเฮ็ดมังกล้องอยู่นั่น
เดี๋ยว นี่แหละ
เฮ็ดคืออยู่เฮ็ดคืออยู่
ยังว่าโอ้ยว่าสิจับให้ยายอยู่ยายเอ้ยเรียกกัน หน้าก็995ก็มี
โอ้ครับครับครับ
อย่างนั้นเนี่ยนะโอ้ยก็มือกำกบทั้งสองมือเนาะ
อืม
ก็ไปตีอีกได้อีกเนี่ยจังว่าตัวนี้น่ะ
ครับ
นี่ล่ะก็เลยงวดก่อนมันมาสิ
อ้าวบัดนี้งวดนี้มาถามความมั่นใจไปนะความมั่นใจหลายปานใดงวดนี้ตามที่ฝันต่อๆกันมาหลายๆงวดนี่
นี่มาสิเอาบัดนี้ เพราะมัน ความมั่นใจนี่ก็
งวดนี้มันมีความแน่ชัดส่ำใดในความฝัน
คือเก่าคือเก่าคือเก่า
คือเขา
เต็ม100%คือเก่า
อืม
งวดนี้เต็มร้อยคือเก่า
รับประกันว่าคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่คือเก่าตัวนี้
แต่ว่า ต้องรออีกว่าเราสิมาย้ำตัวใดซ้ำตัวใด้ลางเที่ยเราตีเลขบ่ถูกเราสิมาย้ำดูดิ
โอ อืม
มันตีบ่ถูก
คันพูดถึงว่าคันสิเอาคันสิให้เน้นย้ำนะบัดก็คือไอ้ผู้หลักโค้งสุดท้ายเนาะ
พวกนี้เดี๋ยวผมพูดไปบอก
ครับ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 
คันบ่นั้นผมก็สิให้หลานแล้วก็
ครับโอ้ย
ทายไปให้เลย
ให้ FC มีโชคมีชัยให้
นี่ล่ะ
FC เพิ่นมีเงินมีทองเนี่ย
เพราะว่ามันก็
ให้เพิ่นเวทหนี้เวทสินนะ
ล่ะเราไปว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างคือกันดิ
ครับ
เราอยากสร้างพญานาค
โอ
บ่ฮอ้ดวางวัดข้าวบ่ตอนนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดได้สร้างแต่ว่าเลขเข้ามานี่ก็หลายงวดแล้ว
พูดถึงคันได้ทายเนี่ยเลขเขาต้องย่างหน่อยๆต้องมี2-3งวดขึ้นไปค่อยสิมีกำลังทรัพย์งวดแรกเพิ่นสิเอาทุนขึ้นซะก่อนงวด2
บัดนี้ตัวบนนี่มั่นใจตัวใด
นั่นล่ะ
ก็สิเริ่มมีกำไรก็สิทำบุญมาจักหน่อยงวด 3พุ่นล่ะค่อยเขาเจ้าค่อยสิศรัทธาค่อยสิเกิด
นั่นล่ะก็ เลยบอก ก็บอกเล่าวางซั่นล่ะผู้ใดบอกเพิ่นไปแล้วก็เพิ่นได้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้เพิ่นมีทรัพย์สินเงินทองเด้อีพ่อเอ้ยเพิ่นคอยเพิ่นสิมาให้เฮา
อืม ครับ ครับ
บอกเพิ่นให้มันแม่นให้มันแม่นให้มันถูกบอก
อืม
อย่าต้มอย่าตัวบักลาตีตัวใดก็ให้มันเข้าเป๊ะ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 เลย
อืมครับ
ฝันเห็นแม่ยิ่งไงมีสีคือจังหวัดเนี่ย
อืม
ฝันหมาสองตัวก็มีสอง
ครับ
เนี่ย ฝันเห็นอิหยังก็ให้เป็นอันนั้นอย่างนั้นเลยความเล่าเนี่ย
อื
กำกบนี่จังว่าเราไว้หัวลง
มอ๋อแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มือสุดท้ายนี่ละ
<coughs> อ้าว
เพราะว่ามีหลักข้อมูลในความเป็นจริงความฝันเฮาสิมาเสียแสงเว้าออกบ่แม่นดิ
เออ โอเคครับครับ
ผิดศีลนำคือกันดิ
อ้าว
เพราะว่าวิชาเฮาสวดวิชาเฮาเว้าวิชาเฮาว่านี่มันก็ตาย
ครับเอาแจ๋วแล้วแจ๋วแล้วบาดนี้เอาจังได
ละ
พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเป็นแนวทางเด้อ
ไปพิจารณาเบิ่งศาลปู่ตาบ้านดอนม่วง
ครับ
ปู่ผาขาววัน
อืม
ปู่ผาขาววันปู่ผาขาววัน
โอ้นี่ปูที่รูปปั้นอยู่นี่คือปูผาขาววัน
ครับผมปู่ผ้าขาววัน
ส่วนตัวจ้ำนี่คือฤาษี
ย่าผ้าขาวเทียม
กาละเวก
กาละเวก
ฤาษีกระเวกครับผม
อืม
มักดิดพิณดีกีตาร์มันไร
ครับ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 
ผู้ฟัง อาทิตย์มันก็มาหลายล่ะ
ครับ
แต่ละงวดฝันแต่ละงวดเขียนไว้เบิดพี่น้องเฮา
ครับ โอ้ขันสิไล่ย้อนหลังนี่ว่านี่มันสิ20 นาทีแล้วอี
ทุก บ่เลยทุกความฝันใน 4 ปีเนาะ4 ปีทุกความฝันมีเบิด
เออ เออเอาได้การได้การ
ทุกความฝันฝันว่าจังไดฝันว่าจังไดที่อยู่ในนี้
เอาทำสถิติย้อนหลังเจ้าของไว้ว่ามันเคยเปลี่ยนแปลงจังไหนแบบใดมันจังไหนเฮาสิได้มั่นใจขึ้น
นี่ละ เอา คันมันใจขึ้นแล้วเฮาฝันคือเก่าเฮามาเบิ่งเฮามาเบิ่งอันนี้ก็เลขตัวเก่าคือเก่าดิ
บ่
นี่แหละมันสิมีในนี่คือเก่า
เออนั่นเนี่ยดี
ว่ากูฝันวางที่ตัวเอานี่มาเบิ่งกันน้ะ
โอ ยให้ว่าเป็น <coughs> ผมไปทายมา 101 7ย่านน้ำเด้อผมสิบอกให้เด้อปู่ฤาษีเด้อ
นี่ละ
ผมก็เคยเห็นคนทำสถิติฝันเจ้าของย้อนหลังเขียนไว้รายละเอียด
เนี่ย นี่ คันฝันเห็นอันนี้
บ่ให้ลืม
เออ
มันสิสีใดเท่าไหร่กันสีขาวไอ้ปูปลาขาวก็ตีให้น้ำแปด
เออ
เบิ่งกันนะคืองวดนั้นมาเบิ่งกับตัวเก่านั่นล่ะ
โอ
สถิติดิสถิติ
้ แปลว่าเช็ค
สิมีมามันสิมีมา
รวบรวมสถิติเจ้าของไว้เบิด
เราบอกเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เด้อลูกหลานเอ้ย ความฝันจังใดจังใดมีเบิดมีทุกความฝันมีคำตอบให้พี่ให้น้องเขาตัว
อ้าว โอเคครับผม เดี๋ยวจังไดคลิปนี้
เฮ็ดไว้ข้างแน่ปานนั้นดิ
สิพาลงไว้ซ้ำนี่ที่มัน20 นาทีแล้ว FC สิดึกควันทะลุจอมานี่
เอา
เนาะ
นั่นละ
เอาโชว์เลขไว้บัดนี้โชว์เลขไว้ให้ผมถ่ายรูปแน่เออสิถ่ายรูปให้งามๆ
นั่นละตามนั่นละ ผู้กาลิเสียกระเวกขอให้โชคๆมันหมานเด้อพี่น้องเฮาก็ได้
อ๋อ ครับผมครับ